กับรถ Isuzu Mu-X 1.9 Active ปี 2022 คันนี้ ใหม่มากๆ ใหม่เหมือนได้ป้ายแดงเลย และที่สำคัญไมล์เพียงแค่ 27,000 เท่านั้นเองนะครับ คันนี้นอกจากสวยหรูตามสไตล์รถตัวใหม่ๆ แบบนี้แล้วนะครับป๋ายังได้มีการลงล้อใหม่ให้เป็นยาง all terrain พร้อมลุยแบบนี้นะครับ เคียงคู่กับแม็กลูกโม่สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ มาดูส่วนของภายในกับป๋ากันนิดนึงนะครับ ภายในตัวนี้นะครับ ก็มีการตกแต่งโทนสีเข้มๆ สีน้ำตาลเรียบร้อยดูสภาพความใหม่นะ ใหม่มากๆนะครับ แล้วก็มีหน้าจอประมาณ 7 นิ้วอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับพร้อมมีระบบเบรกมือไฟฟ้าสวยงามนะครับ รถคันนี้สีบางทั้งคันสีเรียบหรูเหมือนใหม่มากๆแบบนี้นะครับป๋านำเสนอขายนะครับ ในราคาเพียงแค่ 1,49,000 หรือผ่อนประมาณ 19,000 เท่านั้นเอง สนใจทักมาคุยกับป๋าได้เลยนะครับ